เมื่อวานกูเล่นกับคีโฮสกูอยากโดนด่ามากไม่มีใครด่ากูเลย
สวัสดีคุณผู้ชมนะครับอยู่กันในเกม HoN นะฮะ ในโหมด CM นะครับ กับฮีโร่
อยากโดนฝั่งตรง
แบนอัตโนมัติ
Pyromancer นะ
ข้ามพิมพ์ด่า
วันนี้หยิบ Pyro มา carry นะทุกคน
แบนอย่างรวดเร็วอ่ะแบนแบบไม่รู้
เออ
ไอ้ที่ทำไมมันแฝดเข้ามาตีพี่ปะ
ไม่มันแฟดเข้ามุมป่าตรงนี้ไว้ปอนเนี่ยตรงเนี้ยมันแค่จะให้ออร่า skill มันโดนอะเนี่ยตรงเนี้ยแฟดเข้ามาตรงเนี้ย <laughs> แล้วไอ้ฟักมันก็ใส่กูเลย
ตัดรูล่างให้
ตัดเลยฮะ
สรุปบนให้
ตัดเลยตัดเลยตัดเลยผมยังไม่ได้ขวด
เฮ้ยเหมียววิ่งมารับขวดไปตัดนิดหน่อยดิไปรุ่น
เอามันขวดอยู่
เฮ้ย
ดุลลีว่ะ
ไม่เอา
ว่างเต่าไปนะ
โอ้เซ็งว่ะ
อ่ะ
เนรเทศมันไปดิ
เดี๋ยวกลางลองตัวดูแล้วกัน
ได้พี่
เฮ้ยมันปลา
ไป
ดองแล้วมันปลาดองแล้ว เอา
ไม่ทันเลย
เห็นไหมล่ะ ไม่ถึง
ดึงดึงดึง
เออมันหมอบ
เฮ้ย
เอ้ยมันหลบได้สิปิงปอง
เฮ้ยอย่าคิดเพื่อนกูอย่า
ไม่ได้พี่ลองลองพี่บิงเดี๋ยวมันเวลสวน
มึงอย่านะมึงถอดมันสมองของมึงกลับเข้ามาก่อน
อะไรอ่ะ
อะไรอะหนู
พี่กับตัดรู้แล้วใช่ไหม
ตัดแล้วตัดแล้ว
เออไอ้เหี้ยหอนกลับเนี่ย
ข้างล่างอ่ะ มันเต่าไม่ตัด
กูไม่รู้เรื่องกูหวนคืนสู่วานอนเดียวกูอะ
บอลช่วยด้วยน้องเป็นบ้าไปแล้ว
เฮ้ยเฮลมี
มีทั้งปิงปองทั้งปังปอนเลยว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยบิงมาแล้วบิงมาแล้ว
เดี๋ยวรับหน่อยมันบิงคูดาวเร็วเว้ยถ้ามันโดนเป้าหมายอะ
มันมาเดียวนะ
พี่เหมียวตรงนี้เออนั่นแหละยังไงก็ตาย
ยังไงยังไงคนเราก็ต้องตาย
เลยเป็นขี้
บอกว่า
พูดเฉยๆมันเป็นเพลงได้ปะ
มันเอาเฮลบิงทับ
ไม่รู้อยู่ดีมันก็มีทำนองให้กูร้องเฉยเลย
พี่โน่ ตัดให้
พี่ไม่มีรองเท้าน้อง เอาหนึ่งให้ทีนะ
เดี๋ยวนะเป็นซัพพอร์ตเหรอ
ลองเมทนะลองเมทนะ
กลางลองอีกที มันหนึ่งคีปก็เลยลองอีกทีอะ
ไม่มันกลับบ้านมั้งเนี่ยมันหาย
โอ้โหตามไม่โดน ตีแม่งเลยบอลตีเลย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 
พี่เหมียวจ๋า
มัน
ผมมี
มีหวานมั้ง
กลับบ้านมั้งพี่ปิงมันหาย เออไม่ก็หวาน
ถ้ามัน
ตีสู้ดีตามให้กูหน่อยน้อง เฮ้ยบอลทีนึง สวย
เรียกอะไร
เรียกว่าพินุสุดโหด
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวก็มีคนโมเมนต์ ทำไมชอบพูดแบบนี้ครับไม่บอก
ไม่บอก
พี่รู้ใส่ต่อมากกว่า
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เต่าไปบนนะ
มีอันตินะมัน
พูดแรงจังวะกูไปตีมันใกล้ป้อมด้วยเหรอมั้ง
เต่ารุนจริงเต่ารุนจริงพี่ปิง
มันลึกเหมือนกันนะเนี่ย อืม
รอไว้เดี๋ยวมันก็แฟดเข้ามีหวานปะน่ะ
เฮ้ย
เต่าดับเบิลนะแต่ว่าเต่าเกี่ยวไปแล้วเต่าเกี่ยวไปแล้ว
นิ่งเกินน้องนิ่งเกิน
เกี่ยวแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เกี่ยวไปแล้ว
เบอร์เซิร์กตาย
ขอเย็บๆมาหน่อยดีกว่า
ฟักเข้ากลางนะพี่ปิงระวังผมรอรูนอยู่ เวลไปก่อนเวลไปก่อน
เดี๋ยวเล่นแท็บเล็ตนะ
ฟักไปฟักไป
อ่าฮะ
แก้วอน
เอ้ย
ผมได้รูนจริง
รูอะไรอ่ะ
ไอ้นนท์มันจะแก้บอดกู
แยกล่าง กว่ากูจะวิ่งไปถึงบ้านมึงระเบิดไปแล้ว
อีเด็กเหี้ย
หายหมดหายหมดหายหมด
ไอ้เหี้ยทำวะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มันอันติมันอันติ ได้กระโดดไปแล้ว
มา หมดเลยอ่ะ
กูมีอันติ
อยู่กลางหมดเลย
ดึงโดนสักตัวก็ตายปะ
มันดึงยากเลยเต่า
ถ้าดึงโดนแล้วปอนอันตีอ่ะน่าจะได้เหรอ
มันจะหมอบอะผมดึงไป
ที่เผลอดิน้อง
ปีเผลอ
ให้วางใบให้ก่อนไหมล่ะ
มันเดินไปบนแล้วนะ
ไม่มีเงินซื้อวอร์ด ทำไมมันถึงรู้ว่า
ชาร์จหมัดไปแล้วน้องกูชาร์จหมัดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเกมค้าง
โดนสองโดนสองเอาต่อ สวย
เน็ตเด่นว้าไป
มันน่าจะเอามันน่าจะเอานะ บนมีใครว้าไหม
ไม่มีเพื่อนเพิ่งวาร์ปซ้อนกลาง
กำลังวิ่งไป
เรามีวาร์ป
วับป้อมหลัง
มันจะมาช่วยไง
บนต่อเลยบนต่อเลยเอาป้อมบนออกเลย โถมเลย
อยากพุ่งเปล่าอยากพุ่งเปล่า
อะไรอยากพุ่งไปพุ่งผมตัดรูนก่อน
พี่ดูเลย
เอามัน
พี่โน้ตตรงนี้มันสแต็กไว้
เรียบร้อย
อ๋อมันเดียว
เบนหลัง เบนขึ้นไปนะเบนขึ้นไปเบนขึ้นไป
โอ้
รออยู่รออยู่
กำลังกลับไปกำลังไปกำลังไป
โหโว้โว้
ไม่ได้ละไม่ได้ละ
ตีมันได้ทีหนึ่งได้ปะ
กำลังมากำลังมา ไปวอยแล้ว
เขาเล่นเขาเล่น
กูโดนตีกูโดนตีโดนตีฟรี
เอ้ยไอ้นั่นจะตายแล้วเออเสือพี่เมย์ก็จะตาย ทีนึงทีเดียวเท่านั้น
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้นี่ได้
เบอร์เซอร์ก็จะตาย มีเวฟไหมนะพี่
ไม่มีไม่มีเว็บมีแต่คลิก
มันมีหนึ่ง
มานาไม่มี
<laughs>
ลาก่อย
ตรงนี้ให้บิงฟาร์มได้ฟาร์มไป3ชุด
เฮลบิไอ
เอ้า
เฮลบิยังไม่ ulti นะแต่ว่า
ไม่เห็นนี่
เอ๊ะแป๊บหนึ่งนะทำไม
ฟักใช้ไปละ
เมเบนน
เป็นร้อย โอ้โหโดนสลับ
เอ้ามานาไม่มี
ตายตายตายเต่าตาย
ผมก็ตาย
มันมีหวอนมั้งถ้าอย่างนั้นอะ
กูนึกว่าตาย
น่าจะมีหวอนนะ
ไม่แน่
วันหลังไม่มี
ได้เบอร์เซอร์ได้เบอร์เซอร์
หายหมดเลยอะน่าจะวิ่งมาล่างถ้าเป็นอย่างเงี้ย
เทลบิงอยู่บนเทลบิงอยู่บน
รอเต่าโผล่กลางก่อนกูรอเต่าโผล่กลางก่อน
บนสองบนสอง
เล่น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 พี่กดเห็ดวิ่งไป
ข่าวโบกลางแล้ว
มันจะได้ผมป่าวะ
ขอบคุณมาก
ได้ไหมล่ะ
ได้บิง อยากได้เฮลบิงว่ะเจ๊เหมียว
ปิงรอรวบให้กูหน่อยเพื่อนแบบรอดูดให้หน่อย
กูมีอาให้นนท์
มันน่าจะถอยว่ะ
ถ้ามันเปรี้ยวนะ
อือหือ เดี๋ยวไปบนว่ะ
ไม่ไปไม่ไปมันน่าจะเข้าคลิปกลางต่อกูมีติกูมีติ
น่าจะเวฟกลางเลยแหละ
ถ้ามันนั่นนี่ จับให้กูหน่อย
ห้ามโดนใบก็พอ
จับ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 
อ้าว ใบอยู่ใบอยู่ใบอยู่ ไปเทียบใบหนาจังวะ
บอกเลยห้ามโดนใบก็พอพี่เดินใกล้เกินอะใกล้คลิปอะ
จบแล้วเพื่อนกูไอ้ปิงเอ้ย
มันใบนานจังวะเมื่อกี้
นานอยู่แล้วพี่อัพเต็ม
เยอะจริงเหรอพักมาพักเฮลบิงก็เอ้ยนี่ก็เพียบเลย
มันไปโคตรนานเลยพี่
ไม่ได้ไปนะขอดันกลางแล้วกัน
มีอานะมีอานะ
เออรอดรอดรอดบนสี่บนสี่ดันไปดันไป
สี่วิมีสกิล3แต่อยู่ในป่าเรา
ปักวาดวาดวาดส้มวาดส้มวาดส้มหน้าเนี่ย
ได้เล่นให้
อย่างนี้เต้นเฉยเลย
ไม่ถึงสั้นไปนิด ตรงนี้มีวาดส้มนะ
เต่าหายนะเต่าแต่ว่าเต่าใช้ตีไปแล้วเดี๋ยวเบาขึ้นไปบน
ต้องโฟกัสเฮลบิง เอาไว้เฮลบิงผมเข้าเฮลบิงนะ
หาได้อ่ะ
เฮลบิงตาย
เมดอยู่หลังเมดอยู่หลัง
ล็อกกูล็อกกู เฮ้ยโดน โอเคกูใช้หมดละ
เบอร์เซอร์ตบ
เขาติดคีเขาติดคี
เบอร์เซอร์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  สวย
ตบอย่างแรง
หวาดฟ้า
นี่
ต่อมานะ
นน
ไปต่อไม่เข้ามาต่อไม่เข้ามา
มันเป็นหวาดฟ้านนท์ไม่ใช่หวาดส้ม
เอาเหรอใช่ไหมตรงนี้เหรอ
เออโดนแก้ไปแล้ว
แก้แล้วใช่ไหม
ลองแก้แล้วเหรอ
ผมมาโดนแก้ไปแล้ว
อ๋อ
จะได้เขียวละเดี๋ยวกดเขียวล้างโซ่แค่นั้นแล้วแท็บเล็ตออก
หา BKB กูเล่นสะท้อนกับเบอร์เซอร์ตบกูแรง
skill ให้ทีหนึ่งดิ
พี่บิงเอาคลิป3ชุดมันอย่างตรงนี้
ยังไปดูแป๊บ
เนี่ยพี่นุไปเอาเลยพี่นุไปเอาเลย
ได้ ไปปิงเพื่อนมีรีมานาปะ
เฮลบิงยังไม่ได้อันตินะ
เข่าซ้อนนะ
12 วิ
ผมมาตอนกูมา
รอให้รอให้
เฮ้ยเบลแล้วด้วย หมอบ
มึงไปจับมันได้ปะเดี๋ยวรอกูก่อนรอกูก่อน
เบลไปแล้ว
ว่ากูกลัว
ไม่มีดึง
เยอะเยอะสาม
มึงตายแค่นั้นแหละเพื่อน
มันจะเอากู
เอ้ย
มันยัดเลยมันยัดเลย
มันสี่แล้ว โอ้ยอยู่นี่เพียบเลย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ตาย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 สวยเพื่อนเอาป้อมบนเราป้อมบน
ช่วยไม่ได้ว่ะเฮลบิงจะตาย
จะได้ว่า
ต้องเขียวต่อบอล
ใช่ใช่กำลังจะทำ
แตกแล้วแตกแล้ว
บาเรียสะท้อนแต่สะท้อนก่อนก็ได้เบอร์เซอร์ตบแรง
อืม
เมย์มันถึกมากเลย
ได้อยู่
เกือบไม่ได้ถ้าไม่ได้ใบไอ้ปอน
ไม่เกี่ยวนะ
ทำได้ปะ
อย่างนั้นต้องเอากลางออก
ไม่ได้ชก
ลงไม่ได้ทุบนะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เกี่ยวมาละรอดจากเนื้อตึงไอ้เหี้ยเบอร์เซอร์ละ
เซอร์ทำบีคีบี อยากได้เต่าอ่ะ
ช่วยด้วย
ไม่มีอันตินะเว้ย มึงเข้าไปทำไมเพื่อนกูแค่อยากรู้เหตุและผล
มีกล่องลึกเกิน
<laughs> โอเคได้หนึ่งเสียหนึ่ง
อันติลบ
ระวังเฮลบิงเกอร์มาเฮลบิงเกอร์จะตีแล้ว
ตีไปเลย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  สวยสวยสวย
เขียวไปแต่ไม่รอดดิเขียวยื้อไปงั้นแหละ
นึกว่า Berserk มันกด ulti ไปแล้วเว้ยกูก็เลยไปตี
ตอนเพื่อนมันมาซ้อน
อย่าพึ่งนะ
สวย
อันนี้วอล์กตันใช่ไหมเนี่ย
ใช่วอล์กตัน แต่มันก็ออกไอมาฆ่ากูเชื่อ
ไม่น่าเล่น ตั้งแต่เล่น CM มาเนี่ยถ้าไม่เจอวอล์กจ๋าๆแม่งไม่ออกกัน
ใช่ไหม
ไม่ใช่แบบในฮาวสเกลอะไรเงี้ยนะไม่ออก
อืม
หกดัด วานอย่างเดียว
เฮ้ยเอาเปล่า
กูไม่รอดละกูไม่รอดละกูไม่รอดละ
ตอนใช้เบอร์เตอร์
ทันทันทันกันเลยมาแล้ว
ไอโนเมติ
จับหลังให้
อ้าวโดนน้องกูอย่างนี้โดนน้อง
เอาจริงแล้ว
มึงสู้เลย
นิ่งไป
<laughs> กูไปไหนไม่ได้แล้ว ถ้ากด
โน
skill 3แล้วมันไม่หลุดวอล์กอะกูกดวิ่งยาวแล้วเมื่อกี้
มีตัวเดินมา
กูไม่มีอันติ
เริ่มเดินติดอะไรอ่ะ
ไม่กูชะงักเฉยๆกด S เฉยๆ
อ๋อ กูเดินกลับเลยเมื่อกี้เหี้ย
เฮ้ยเหมือนเห็นเลย
วอร์ดตรงนี้ อาจจะมีก็ได้
แก้วอลไปแล้ว
นั่นก็บน แล้วขอไปคีบีกันกองเนี่ยคลิปเนี้ย
มีคนมาเล่นบอลกับกูปะ
ใจเย็นใจเย็นพี่แป๊บนึงขอแก้วอร์ดขอดูเช็ควอร์ดหน่อย
วาร์ปได้
ไปมาไอ้ปิงมากับกูก็ได้
มีอาให้แต่อย่าไปไกลอ่ะมีอาให้ ไม่รอไอ้นนท์ก่อนนะ BKB อ่ะ
ได้แบ็คละ
รอเพื่อนรอซ้อนกู เฮลบิงอะกูอยากได้เฮลบิง
เอาเลย
หาเฮลบิงก่อนดิ เอาเดี๋ยว
กำลังไป
เดบิวต์น่าจะไปไกลแล้ว
อาไว้ให้ก่อน ไม่ชัวร์เฮียฮิวบิงอยู่ไหนอะหาไม่เจอ
นั่นแหละคือพยายามหาก่อนนะ ก็เลยไม่ค่อยอยากเข้ามั้งรุ่นไหนอะ
มีอันตินะ เจอเฮลบิงเล่นได้
รวมล่าง
เต่ามาโยกล่าง
แก้วอลตรงนี้ไว้อะ
ใช่ใช่ต้องเช็ควัดเฮ้ยคี
400
ระเบิดคลิปให้หน่อยระเบิดคลิปให้หน่อย
บบานเลยอ่ะ นี่ก็คีป อันนี้มันเคลียร์ไปแล้ว
เราวิ่งกระทาไฟยังได้แล้วนี่หว่า
อยู่กลางเฮบิงมันอยู่กลางเฮบิงอยู่กลางอยู่กับเหมียว
เต่ารุนเฮดนะ
เอาซักเกอร์จาก BKB ปะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
มาริมานานุ
มาเพื่อนสวย กูเว็บคลิปชุดนี้แล้วกูกลับแล้วนะ กูถอดแล้วนะปิง
ของหลัง
ระวังนะ
ตีคอง
มันไม่มีดูดเลือด แต่มันก็ตีได้
แต่เบอร์เซอร์มันตีไหวนะ ไอ้เหี้ยเบอร์เซอร์ออกของแบบนี้แม่งถ้าไม่ snowball ของมันจะ bug มากเลยนะ มันฟาร์มไม่ได้เลยเบอร์เซอร์ <laughs> ตัวเหี้ยอะไรไม่รู้
มันต้องบ้าอย่างเดียวมันต้องบ้าตลอดเวลา
มันต้องบวก เนี่ยมันอยู่กลาง
จะได้แยกร่างเลยเหมียวขอชุดนี้
แต่กลัวเฮลบิงอะ
ไม่มี R 40
อ๋อเหมียวจะ refresh แล้วช่วยทำมาหากินนะ
ใช่
140โนลองตีไป
ได้ตัวใหญ่เฉย
ดูได้นะ
เล่นๆดูไหมเดี๋ยวได้
<laughs> ได้ตัวใหญ่เฉย ปล่อยแล้วนะเมื่อกี้
ให้กูลองดึงอะบอล
ติดไฟมั้ง
เอ้ยพี่ปิง
มัน warp กลับมัน warp กลับ
ดีแล้วที่ไม่โดน
อ่า
ปอนมีอันติอยู่เนาะ
ไม่คุณดาว
26 วิเหรอมีคนวับบนสักคนไหมขอสักคนเดียวพอ ใครก็ได้คนนึง
ไปได้ไปได้ ตัวอะไรอ่ะ
เฮลบิงยังไม่โผล่
เป็นฟัก
เดี๋ยวผมแท็บเล็ตไปพี่ไปก่อนเลย เอ้าเหี้ย
เฮ้ย มีบาดปะน่ะ
ไม่อยู่ดีมันก็กด
ถ้าไม่อยู่ดีๆมันก็กด R วะ
มันเช็คเหรอมันทาฟ้าเฮ้ยเฮลบิงพี่บิงพี่บิงพี่บิงเฮลบิง
จะวอร์ด
มี R ให้
เข้าเลยเข้าเลยหมดนี้ไม่นั้น
เอาเจอนี่อีก
โอ้โหยังไม่ทัน
อ่า
เอา BKB
ทัน
สะท้อนเพื่อน
หน้า
ชิบหาย
สะท้อนให้มันตีไป
โอ้โห
ถอยได้ไหม
โอ้โห
เฮ้ยถ้าอย่างนี้เล่นได้เล่นไห
BKB ทัน
วมันยัดไปหมดแล้ว skill ใหญ่ๆ
พี่ปิงต้องลบอันติมันด้วยนั่นน่ะ
บ้าลบไม่ได้ลบอ๋อเออต้องลบอันตินี่
มันลงไม่ได้
ไม่ใช่หมายถึงลบอันติ
นึกว่าอันติเบอร์เซอร์
เอาหายตัวปะ
อ๋อ
ถ้าเก็บอันติไว้ลบอันติเฮลบิง
โอเคโอเค อันตีปีนี้มันทำ
ผมได้สตอม
damage เท่าไหร่วะ
พี่รู้ดักฆ่าได้นะ
เกือบหมดหลอด
1,000เออว่ะเกือบหมดหลอดเลยนี่ว่ะ
ใช่
เล่นมันเล่นมัน
เฮลบิงจะตาย กูโดนมานาวอย
กูต้องนูอยู่ไหมเนี่ย เอวิงไม่ตายป่ะมั้ง กูโดน
ใช่ใช่
เมดไล่ก่อนเนี่ยกูก็เลยไม่ได้เล่นต่อ
เก็บเขียวไว้กดนะบอลตอนมันโซ่
อืมรู้
กูมา
เล่นได้ปะต่อได้ปะมีอันติ
เอาเดี๋ยวดิตันคู่
เอาเลยเอาเลย
เอาไอ้สัตว์ดูกลับมาด้วยเต่ามา
โอ้โหที่เราดูตัวเองไม่ทัน โอ้มันหมอบพี่
โดนหัว
ไม่ทันแล้วกดเอสไม่ทันไล่เวทเร็วไป
ตายหมดแล้วน่ะ
เต่าแม่งน่ารำคาญว่ะเดี๋ยวทำใบ้ว่ะ
เอาได้ไหมเอาได้ไหม
พี่ต้องดูดให้ผมอะ
เอาได้ไหม
พี่ต้องจับมันให้ได้ไม่ทันแล้วนนท์
ไปก่อนเลย
ตีตายนั่นน่ะ
นิดนึง
ขอสักทีได้ไหมอดต่อย
ชิบหายเฮลวิงเกอร์มา
มันไม่มีอะไรละมันไม่มีอะไรละ
สะท้อน
มึงไล่จี้มันไปเพื่อนไล่จี้มันไป
ชื่ออะไร
เอาเดินจะมา
มันโดนสโลด้านหลังอะดิ
ถอยเลยถอยเลยถอยเลยถอยออกเลยออกเลย
ออกได้วะเมดตามสุดเลย
สะท้อนวิ่งหนีเลยเพื่อนให้มันตีไป เออนั่นแหละ
เต่าได้รูนมานะน่าจะมาเอารูนต่อ
โอ้โหสโลชิบหาย
ต้องใบอีกกู
ไม่รอดไม่รอดไม่รอดเปล่าไม่รอดเปล่า
ร้อนบางตาย
กูต้องทำเสกไม่ก็ใบมาฆ่าเต่าวะ มันจะทำอะไรวะ
ใช่ผมทำใบ
มันจะทำนูปะ
น่าจะเรียนสิ จะเล่นได้สองครั้ง
ต่อทำนูมั้ง
ไม่น่าทะลุ
ฟักทำรีเฟรชนะ
เมื่อกี้ไม่มีอันตีอ่ะถ้ามีอันตีได้เล่นอยู่
มันยังไม่คอมโบในฝันให้เราเห็นเลยว่ะ
ไม่ต้องคอมโบ
โดนก่อนนะ
ไม่แต่แค่นี้เต่ามันก็ได้เล่นฟรีกันเลยนะ
ถ้าสองพันสี่แล้ววออะ
ปิงเอ้ยปิงกระโดด
อะไรคะ
โดน skill อยู่นะ
พักอยู่ล่างมันดึง
ต้องโฟกัสเฮลบิงก่อน
พี่โน้ตเคลียร์คลิปกลางหน่อย
เฮลบิงแล้วก็ถ้ามันได้อันติพี่ปิงต้องลบ
ได้แป๊บ กูต้องทำ BKB ด้วยมั้งเนี่ยใช่ไหม
เดี๋ยวต้องเล่นบิงด้วยว่ะ
มันมีดูดเลือดแล้ว เบอร์เซอร์มันมีดูดเลือดแล้ว
เหมือนต้องเล่นบิงเหมือนกันน่ะ <laughs> ตอนแรกกะจะเอาคาถาฟ้าก่อน
มันน่าจะของ เออนะของแล้ว
เมดปะ
มีดูดเลือดแล้ว
เมดฟอนวูฟนะ
มึงกดฟอนต์วูฟเช็คแล้วเดี๋ยวกูถอยลึกๆก่อน
ฟอสเห็นเห็ดนะ
ฟักอยู่กลาง
ไม่เห็นนะเห็นแค่นี่เฉยเห็นแค่หมาวิ่งเข้าเฉย
เห็นพี่เห็นเลย
หรอ
เห็นเป็นตัวเลย
เห็นในฟอนเห็นเลย
หรอแม่งโกงไปแล้ว
เออ ไอ้เหี้ย5,000 กว่าอ่ะมันโกงกว่านี้แหละดีแล้ว
แต่อันติทันเดอร์ไม่เห็นไม่เห็นเป็นวงวงเฉย
5,000นั่นนะ 5,100 5,200
เต็มตัวรับตีน
กูเดี๋ยว กูกดแยกร่างรอแล้วกันเผื่อมันเข้า
เล่นในบ้านเลยแบบว่าให้ผมดึงเรื่อยๆดีกว่า ฟักมันจะดูดเข้าไปเลย
เมื่อกี้ดูดไปแล้วรอบหนึ่งก่อนหน้านั้นประมาณ1
ก็ได้ฟัง
นาทีที่แล้วให้มีแล้วมั้ง
เช็คคนว่ะ
จะเข้าแล้วเนี่ย
เอาไงจะปล่อยหรือยังไง
ในเลยก็ได้นะในเลยก็ได้
ใน
มี
ในนะ
วะในวะ
เล่นในก็ได้
ให้ผมดึงมาเรื่อยๆดีกว่า
เดี๋ยวขอเช็ควอลตรงนี้แป๊บมันจะรวบนะรวมด้วย
มันจะรวบมันจะรวบเต็มตัว
ไม่โดน
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เฮ้ยระวังพี่ปิงมันรวบนะ
เอ้าไอ้เหี้ยกูกดทำไม
เอ้าแล้วก็ทำไมเล่า
ลั่นลั่นลั่น
เฮลบิงอยู่นู่นเลย
ใจเย็น
มันดัน
มันโยกล่าง
มาแล้วมาล่างมาล่างมาล่าง
ฟักไม่มีอันเตีย
เฮ้ยจะปากวาดจะปากวาด
ค่ะค่ะค่ะ
ได้นนท์
โอเค
สวยสวย
ลุยได้
เล่นไหมเหมียวเล่นปะล่างยังไงเหมียวบิงตาย
โอ้ยเชี่ยหมากัดตูด
ผมมันตีไปแล้วนะ
ยืนไว้ก่อนก็ได้ยืนในป้อม
สะท้อนนี่ปิงสะท้อน
เอา
สอนแล้วสอนแล้ว สวยสวยสวยมันใส่หมดแล้วมันใส่หมดแล้ว
เบอร์เซอร์ ปล่อยฟักอยู่
เต่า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 
รอ
ไม่มี
เบอร์เซอร์เกิดเบอร์เซอร์เกิด
มันตีเดี๋ยวนี่ให้
มานาวอ่ะ
พี่ยังไม่ได้ตีด้วย
ไอ้เชี่ยบีบี
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน
ยื้อให้ยื้อให้
มันไปเอาข้างหลัง เอ้ยสวยพี่ยังเลี้ยงได้
ตาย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 
ได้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  รอขาไว้อยู่
มันกลับนะ
โอ้ไปทางนู้น นี่ว่ามาทางขวา
อุ้ย
สวย
อุ้ยเอาว่ะ
เมื่อกี้ยื้อข้างหน้าอยู่ดีที่เต่ามันไม่ไปเล่นกับพี่ด้วย
โอ้ยมันมีแค่ Berserk มันคิดว่า Berserk มันนั่น
เราจับอยู่ไหม
เออ
นี่มั้งมันก็เลยปล่อย
เต่ามารอผมอะ
ไม่ได้รอจับไม่อยู่
ปิงก็ทำพวกเกาะเยอะๆกระทาฟ้าแล้วก็ขึ้นเป็นเกาะน้ำแข็งแล้วก็แมทเมดไปก่อนก็ได้
ให้เอา PK ไหม
เอา
อ๋อมแข็ง
เพราะว่ามัน
ทาฟ้าก่อน
คาถาฟ้าก่อน
มันไม่ต้องจำเป็นหรอกเดี๋ยวมันก็เข้ามาหาเรา
เออใช่พี่ปิงไม่ต้อง
มีตัวเข้ามาพี่ทาฟ้า สเปลก็ได้
โอเค
กอมแข็งอะไรเงี้ย
โอเคโอเคโอเค
สเปลมันตัดเลือดมันหน่อย
อ่ะเล่น
มาบนคนหนึ่ง
เฮกกับเกาะน้ำแข็งเอาแม็กกินเยอะๆเลยพี่
ขอบนคนหนึ่งขอบนคนหนึ่ง
มานาต้องเยอะ
เฮกกับเกาะน้ำแข็งเพราะว่า skill สองพี่มีคาราฟ้าใช้ mana โคตรเยอะเลย
อืม
แล้วมันจะเหมือนพี่ปิงจะมีเลือดอีกหลอดเป็นมานาแทนอะ
เออปิดเปิด
ถ้าเปิดโล่ไว้ตลอดอะ
เฉียดเค
น่าจะฟาร์มเนี่ย
มันปิดเปิดได้โคตรมันดีมากเลยนะคาราฟ้าตอนเนี้ย
แต่มานาต้องเยอะ
เอ้ยมันผลักเหรอ
เอ้ยมึง
ใช่ครับ
เห็นเหรอวะพี่นุ
รู้ดีเกินไปรู้ น่าจะมีวอน
มีวอร์ดฟ้าเหรอ
ไม่รู้ว่ะมันเช็คตลอดเลย
ตรงนี้อ่ะเฮ้ยฟอสออกทางนี้พี่
ที่เคยปักไว้รอบหนึ่งแล้วช่วงนั้นตอนนั้นอะก่อนนั้นที่มันดูดรอบแรกอะ
ป้อมล่างยังไม่ได้สักทีเลยวะ
เราขึ้นมันไปยากอ่ะเพราะว่าฮีโร่เรามันเป็น target เดียวทั้งนั้นเลย
อยากได้คลิปกลางมาก
ทำ refresh เลยดีกว่าไม่เล่นบิน
ต่อโผล่ล่าง
เดี๋ยวพี่เล่นเป็นคีซิมโบเดียว
ตอนนี้เบอร์เซอร์ถ้ามันจะฆ่าผมจริงๆมันต้องฮาคอนอย่างเดียวนะ
เออ
มันฟอร์ดวูฟรัวๆเลยวะเฮ้ย
ปักกันตีสองรอบไหม
เพราะสองตัวไง
ล็อกสองดูนะ
เอาไม่ใช่
เราไงในหรือว่า
ขอตัวเดียว เมดกำลังวิ่งมาเฮ้ยเฮลบิงอยู่ข้างหลัง
การออกป่ะเนี่ย
ถ้าดึงได้ก็ดึง
อ๋อขาดขี้ขวาไว้
ไม่ได้วะ
แหลกมาก
ถอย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 
ซ้ายมาเห็นปะ
ระวังฟักดูด
เราฟักดูดแค่นั้นอ่ะ
มี BKB อยู่แต่ว่ากลัวเฮลบิงนี่แหละ
ผมอาขัดเฮียวบิงได้
ผมจะเปิดเฮลบิงให้ เบอร์เซอร์มา
แต่คือต้องเข้าเฮียวบิงเลยนะ
ป้อมในก่อนวะในก่อนในก่อน
ถอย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 
One of your structures is under Hellborn have destroyed a Legion tower.
ปอมเมนติใช่ไหม
มีกูวิ่งห่างเลย
โอเคโอเคกูกดเห็ดก่อน
มันพาราฟ้า โอ้โหมันร่วมสองทีแม่งถึงหน้ามันเลยน่ะ
สองดูในที่อ่ะ ได้อันติข้างหลังมาแล้ว
ล้างแล้วล้างแล้วตีแล้วตีแล้ว
เฮลบิงอยู่ข้างหลัง ซื้อไม่พอ เบอร์เซอร์หมดแล้วพิธีหมดแล้ว
ได้กันนั้นนะ
เยี่ยไพโลเหมือนมันเห็นพี่เลยเมื่อกี้ ถ้ามันเจ็บแล้วเนี่ย
ไฮโลเหมือนเห็นพี่คือเหี้ยอะไรวะ
เอ้ยเต่ามันเห็นพี่เลยเมื่อกี้
ปักรวบทีกูขนลุก
Destroyed a Legion tower.
สี่วิไม่เกี่ยว
กดบูทหน่อย หนีไม่ได้ละ
ยื้อเพื่อสุดท้ายแล้ว เอ้ยเหี้ย
ตาย
ถ้าได้หนึ่งก็น่าจะตาย แม่งรวบทีแม่งรวบรัวๆเลยฟักอะกดป๊อปป๊อป
เต่ามันเล่นฟรีอ่ะเต่ามันได้เล่น
ใช่ใช่ไอ้เหี้ยโดนรวบสองรอบเมื่อกี้กูวิ่งถึงป้อมกลางกูมาอยู่ตรงนี้
เจอ
โอ้โห
กูอยู่นู่นถึงนี่เหี้ย
เออแต่กูวิ่งอยู่นี่แล้วอะ
ใช้มานานเปลืองมากไพโลนะ
25ไอ้เหี้ยเวล
มันชิ่งไปถึงตรงนู้นเลยเหรอวะเนี่ย
เอาไปลบร่างปลอมกัน เอาไปลบร่างปลอมกันก็ได้เว้ย
พี่ลบร่างปลอมก็ได้นะ
3 วิ3 วิ
แต่ดีที่สุดคือลบอันติเฮลบิงถ้ามันได้อันตินะ
อือฮึ
มังกรมันอยู่แล้วมันหิวเลือดแรงเฮลบี
พอมันออกพอมันได้อันติแล้วมันฮิวเลือดตัวมันแรงเมื่อกี้กูเห็นฟักอยู่ในป่า
อืมเห็นละ
อยากฆ่ามันวะ
เต่าอยู่บนนะเต่าอยู่บน
700 รีเฟรช
ฟักไหมฟักไหมฟักไหม
เอาเดี๋ยวตัดตัวนี้ได้ก็ไม่มีปัญหาตัดเดี๋ยว
เอาไหมล่ะมาให้
ไม่ถึงวะ
ถ้ามึงไม่บิงอติไปเลยวะ
ไม่ที่กูบิงถึงแค่ตรงนี้เมื่อกี้
เต่าอยู่บนนะ
มีวาดตรงนี้ปะ
ไม่แน่ใจแต่มันเดินบนกัน
ไม่แน่ผมอยากเก็บเงินไปเรื่อยๆนะ
มันจะเล่นบนละจะเล่นบนละฟักวิ่งมาบนละ
กูอยากดึงมันมาก่อนอะฟักอะ โอ้แต่มันอยู่นี่หมดแล้วอะ
ถึงไหมล่ะ
น่าจะถึงนะฟักอะ
รอข้างในก็ได้
เอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไอ้เหี้ยเลี้ยว
ขึ้นมาแล้วค่อยดึงแบบเล่นในป้อมใน
ขีมันเท่าไหร่วะ
ไอ้เหี้ยมันจะบิงมาดูดนะ มึงยืนป้อมนี้เลยปะ ไม่เห็นเนวบิงเลยอ๋อนู่นนู่นนู่น
อยู่สลึกเลยเตียวบิง
ฟักจะดูดฟักจะดูดฟักจะดูด
คือเดียวมันไม่ทำไม่ตายแล้วอ่ะดิ
ดูละ ผมตัดเทลบิง เทลบิงอันตีกูแล้ว
Berserk blink เนี่ย กูโดน Berserk ว่ะ มัน blink เข้ามาเลย
โอ้ยโอ้ยเจ็บจังเว้ย
โอ้โหฮีโร่
ไม่ตายด้วยไอ้สัตว์
ไม่น่าไหวว่ะฮีโร่มันกด R รัวๆเลย
ไม่ตายด้วยยังไม่ได้ใบเลย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
Berserk มัน blink ไงเพิ่งเห็นในเทม
A Legion barracks has been destroyed.
มันไม่ฟักดูดหรอฟักเจอฟักดูดสองรอบไอ้ที่เอาอะไรมา
ใช่
A Legion barracks has
ดิ้น วะ
<laughs>
been destroyed.
ที่ผมไปตัดเทลบิงได้แล้วก็ได้แค่มา
damage ไม่พอ
รอบนึง
ถ้ามีใบอาจจะไหวกว่านี้ก็ได้
พอไม่ตายไอ้เหี้ยมันไม่ตาย อะไรอะมันจับตัวเหี้ยอะไร
ไม่ตาย มีหน้ากาก
ไปจีเราเสร็จ
จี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  ฮีโร่มันโกงด้วยแหละเฮลบิงหลุด
เฮียผมก็กดแบนหลุดได้ไง
เอาเลยกันเลย
ก็ยังงงอยู่ก็แบนไปแล้ว
แบนตลอด
ไปเกมใหม่ดีกว่า
กูแบนตลอดนะเฮีย